อันนี้คือบ้านของน้านะครับ
แล้วยังไม่ทันมีเงินสร้างใหม่ครับแล้วเนี่ย รอตังค์อยู่หวยงวดนี้มั้ง
โลละมัน
ก็เลยมาที่นี่ มาพัทยา เขาบอกว่าพัทยามันมีน้ำทะเลด้วย
อยากเห็น
อยากเห็น
อยากทะเล
ใช่
ปาด
ผมนี่ลงทั้งตัวเลยนะน้ำทะเล ว่ายน้ำทะเลเสร็จผมบอก มันเขาบอกว่ามันเค็มเขาบอกว่ามันเค็มคุณแม่ค้าแม่ขายทุกคน
1,000สงสารผมเลย ค่าน้ำมันกลับน้อยครับ
เพราะว่า
มาเยี่ยมนายมมาดูเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่เพียงพอได้นะครับ ของหน้าหำผม
เล่นมา
ไอ จะไปไหนครับนี่ คุณจะให้เมียคุณไปไหนนี่
เอาเขาจะไปไหนก็ไปทำมาค้าขายเถอะ
โอ้ทำมาค้าขายนะครับ แล้วไปขายใส่ดิ
ไปขายก่อสร้างน้ำบานคนน้ำหยังไปสั่นแหละ
ว้าถูกระดับ เสียหำนะครับผม ให้เมียไปขายของแมนบอดิ
เสียหยังเสียขาดเหรอ
เสีย เบอร์เสียครั้งเลย โอ
ขาดหมดแล้วนี่
้ ตกมาแล้วนี่ทุกวันนี้ได้วันเท่าไหร่นะ
ไง
เสียขาด
ขายของ
เอ๊ะเขานู่นเหรอเขาต้องถามเขานู่นเหรอ
อะไรโยมได้มือจักบาทนี่
สูงละ300 400
ได้วันละ300 400จุนเจือครอบครัว
ส่งนักเรียน
ส่งนักเรียน ไอ้หนุ่มเด็กหนุ่มไปเรียน
เรียน
เอาวันอาทิตย์เด็ดอ่ะ
ไอ้หนุ่มไปเรียนน้ำมู
วันจันทร์สิวันจันทร์สิ วันจันทร์
มื่อนี้เด็
ไอ้ผู้ก็ไปแล้ว150บางหนุ่มก็ไปแล้ว100ก็หมดแล้ว
โอ้
ได้กำไรวันละ300 400
นักเรียนกินหมด รถไถ
เพื่อลูกเพื่อเมีย เพื่อช้างเมียต้องเมียทำเพื่อผัว เพื่อลูก ผัวก็ทำเพื่อช้างนะครับเพื่อลูกช้างแล้วก็เพื่อสมบูรณ์เพื่อ ทำแสนด้วย
ทองคูณ
มาดูครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่
ส่งให้ใส่บ่เมาพัก
โอ้ เมาแล้วดิเมาแล้วนะครับไปขายให้เขาดีกว่าเมียเจ้าดิ นี่ครับอันนี้มีบะอึด้วยไปขายตั้ง แคมป์ก่อสร้างสินะ
เออ
ไม่เมื่อยวะนะครับนายก
เมื่อยจนสิตายเพราะแห้งเหรอ
โอ
สู้ไป้ตัวเนาะ
สู้เพื่อลูกเพื่อผัวนะครับ
บ่เมื่อยเอาหยังกิน ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าไป
โควิดทำแสบ
บ่ได้นั่งบ่มีเอาลงเลย
เงียบเลย อันนี้เงียบเลย
แต่หามเอากระตาลงเลยนะ
อันนี้ไป มือแล้วจักรอบนี่
งูเดียว
ไปตอนบ่ายนะทุกมือ เบิดบ่ดิ
บ่มืดบ่มืดมืดก็เอามาเซ
ไปไกลวะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าเขาสั่งแล้วเขาไม่เอา
สั่งแล้วไม่เอา
เออ
มีนี่ด้วยนะครับมี ข้าวโพดโอ้โหดูโอ้โหดูข้าวโอ้โหเพื่อลูกเพื่อเมียครับดู
สั่งแล้วบ่เอา
สุดยอดเลย
มากินข้าวเด้อมาเด้อ
เอาเลยครับ
กินข้าวยัง
อันนี้เอาไปให้สร้างกินหมดดิ
บ่กินหมด
อันนี้ส้มที่หมดดิ
เอ้ ยมา
นี่นึกแล้วแต่คง
เอาเครื่องไปใส่
ก็ขายกินหมดแล้วครับ
ขายว่าเบอร์อะไรวะแม่ผักสวนครัวนะครับ
อันนี้หิน
ผมอยู่ที่นี่ดอกอย่างนี้แหละ
โอ้คุณอยากเลยเนี่ย คุณยากมันหิน นี่เศรษฐกิจพอเพียง ของนายหลวงเลยนี่ ต้องเอามาใช้ด้วย
อันนั้นปลูกขายบ่
ปลูกขายด้วยกินด้วยแบ่งด้วย
ตอนละสร้างก็ปลูกอยู่บ่
บอกไม่ได้ปลูกแล้ว
บางนัดก็ได้อยู่นี่
เอาเนี่ยไอ้ที่ขับรถเอากองวันนี้
อันนี้ที่นะครับถึงตรงไหนครับ ถึงผุดเลยบ่
อู้ ก็ไฟ
กอไผ่ถึงผุดนะ ถึงตัวเกษตรผุดวะ
ไหน
ผุดไหม
ไม่ถึงอันนั้นของเขา
โอ้นี่คือตรงนี้บ่
อันนี้เนี่ยพ่อซื้อแค่นี้
อันนี้
พ่อตุ้ยไม่ต้องใส่เขาซื้อไว้ให้
โอ้
เพราะว่าแต่ก่อนเป็นวัยรุ่น ชอบเที่ยวชอบอะไรเงี้ย ดื่ม
มันพูดใส่ผมยังไม่รู้เลย
คือ เงินทองอ่ะถ้าเรามีเงินอ่ะแต่ว่าถ้าเรา ใช้มันก็หมด แต่ถ้ามีดินเนี่ย มันกินได้หมด
เยอะ อันนี้
เข้าใจไหม
รู้สึกว่าจะเป็น style พ่อแล้วนะรู้สึกจะ
เพราะว่า
สอนเป็นแล้วทีนี้
คือ มีที่ดินเนี่ยสามารถเราจะปลูกนั้นปลูกบ้านปลูกอะไรก็ได้หลายอย่างอัน้นี้พ่อซื้อให้พ่อตุ้ยกับแม่ทองใส
โอ
แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงในหลวงมาใช้ด้วย
ไม่กลับบ้านนะครับกลับวันไหนนี่
ยังไม่รู้ถ้าเขาเชิญตัวมาดูกัน
กลับก็ไม่ได้นะเพราะว่า อะไรรู้ไหมเพราะว่า ไม่มีใครดูช้างครับเวลาจะกลับก็ต้องให้คนดูช้างด้วย
ครับ มัน
ถ้า
หลายอย่าง
มันหลายอย่างนะครับเป็นควานช้างจะกลับบ้านก็ต้องดูช้าง
แต่บางทีเขาก็เชิญตัวอย่างแบบ ไปขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรงานบวชเงี้ยอยากให้ไปสนุก
นี่ครับเป็นอารมณ์ว่าสมมติว่ามีที่นะครับมีที่แต่ว่ามีแค่ที่นะครับ
แต่บ้านยังเก่า
เป็น style แบบ ยังไงเนาะ บอกไม่ถูก นี่ดูอันนี้คือบ้านของน้านะครับ
แล้วยังไม่ทันมีเงินสร้างใหม่ครับแล้วเนี่ย รอตังค์อยู่หวยงวดนี้มั้ง
เรานะฮะ อยู่บ้านเราเนี่ยมีความสุขนะครับแต่ว่าเราไม่มี เงินไม่มีทองต้องดิ้นรน พลัดพรากจากถิ่นมาทำกินอยู่ที่ พัทยา คุณมากี่ปีแล้วเดี๋ยวถามบอก FC หน่อยทักทายหน่อย
มาเขามาแต่อายุ19 ปีครับ
19ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
มาแต่เสื้อผ้าครับ ฮะ มาตั้งแต่อายุ19 ปี ประมาณนี้เลย
มาแต่เสื้อผ้ากับพ่อแม่
ครับ
แล้วก็ช้างกี่ตัว
มากับพ่อก่อนแล้ว
ตอนนั้นมาช้างกี่ตัวตอนนั้น
มา2 ตัวพ่อมี2ตัว
ตัวไหนบ้างครับ
ฮะ
ตัวไหนบ้าง
ไพไอ้คำแสนกับไพบูลย์
ลำพูนกับไพบูลย์นั่นแหละครับมา
พอดีตอนนั้นไปสอบ อะไรไม่ติดสักอย่าง ก็เลยมาที่นี่ มาพัทยา เขาบอกว่าพัทยามันมีน้ำทะเลด้วย
อยากเห็น
อยากเห็น
อยากทะเล
ใช่
ปาด
ผมนี่ลงทั้งตัวเลยนะน้ำทะเล ว่ายน้ำทะเลเสร็จผมบอก มันเขาบอกว่ามันเค็มเขาบอกว่ามันเค็ม ผมให้คนโกหกได้
เออ เออ
ผมลงไปเลยลงไปปุ๊บผมก็กินเลย
เออ
เค็มจริง
เออ
กินไป3 อึกอะ โอ้ยเค็มบัดนี้ผมไปนอน
เออ
พอเสร็จผมก็ไม่ได้นอน
ตอนนั้นแถวไหนครับแถวบางละมุงแถวไหนวะ
ชัยพฤกษ์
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 โอ้
ตอนนั้นมีสวนช้าง
เออ
ผมนี่ผมก็ดีใจมากเลย
ตอนนั้นได้เมียยัง
ยัง
อายุเท่าไหร่19
เก้า
เก้า
คือบัดนี้ไม่อาบน้ำบัดนี้คือมาแล้วก็อาบคิดว่าอาบน้ำทะเลแล้วก็ ไม่ต้อง
สะอาด
ก็ไม่ต้องอาบน้ำจืดอย่างนี้นะ
อ๋อมันจะไม่แบบเออ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แต่บัดนี้พอตอนตื่นเช้ามาเกลือกิน
เออ คัน คัน
คันอยู่ไม่ได้แล้ววะ
โอ้ แล้วตอนนั้นมากับคุณตาคุณแม่อยู่ไหนครับยายเจ๊กนี่
ชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์ใช่พ่อ
มาอยู่ข้างดินกินกลางทรายอย่างนี้ไหมครับอยู่ไง
ไม่เขาจะมีสวนแล้วเขาจะทำเป็นปูไอ้มุงจากอยู่ที่สวนช้าง
เออ
แต่ก่อนมันยังไม่เจริญ
เออ
ตรงที่โลตัสน่ะยังเป็นป่ามะพร้าว
ตรงโลตัส
โลตัสใหญ่
โล โลตัส
เทพสิทธิ์
พัทยาใต้นะครับเทพสิทธิ์
เทพสิทธิ์วิทยาใต้ แต่ก่อนยังเป็นป่ามะพร้าว
อืม
วันนี้เอาช้างอะไรไปล่ามเลยเท่านั้นแหละ
อืม
พอล่ามไม่กี่ปีหรอกเขาก็ขายที่เป็นโลตัสอ่ะ
โอ้เจริญแต่ก่อนไม่เจริญหรอแต่ก่อนทะเลไปทะเลนี่คือแบบเป็นป่าเป็นอะไรอยู่วะ
ความเจริญ ยัง ทะเลยังมีป่า
อ๋อ
ยังไม่เจริญไม่กี่ปีเอง แบบนี้พวก
ประมาณ
นักลงทุน
อืม
คือฝรั่งเขาจะมาลงทุนที่พัทยาเพราะว่าลงทุนการท่องเที่ยว
อืม
เขาจะให้พัทยาเนี่ยเขาจะเน้นการท่องเที่ยว
อืม
อุตสาหกรรมจะไม่ค่อยมี
ครับผม
อุตสาหกรรมก็จะเป็นบ่อวิน
อืมบอวิน
แหลมฉบัง
ฉบัง
ทางชนทางอะไรนู่นน่ะ
อืม
เพราะเขตนี้ก็จะเป็นเขตท่องเที่ยว
อืม
พัทยามาปุ๊บ
คุณ
ไป
คิดว่าจะกลับบ้านวันไหนนี่กลับไปเยี่ยมบ้านเฉยๆ
มันลำบากช้างเนี่ย
อ๋อดูหน้าฝ้าขึ้นหมดแล้วโอ้
คนลำบากแล้ว
ทาครีมบ้างวะได้ไหม
ไม่อย่างนี้แหละคือศิลปินมันต้องอย่างนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเมียมามั่งเด
ลูกทุ่งไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอ้โห ดูครับแล้วคุณเอาให้เมียไปขี่รถนี้คุณไม่สงสารเมียนะครับ
นะ
สงสารเมียไหม
อ๋อนี่คือหากินอาชีพซื่อสัตย์ไม่เป็นไร
โอ้ช่วยกัน
ช่วยกันเพราะมันจะเป็นไอ้ช่วงนี้คือ แขกจีนไม่เข้านะ
เออ
พัทยาเนี่ยลำบากหมดแหละ
เออ
ทั้งพ่อค้าแม่ขาย
เออ ไม่ใช่ว่าเป็นแต่เรา
ไม่ใช่เป็นแต่เรา
อืม
คือเราก็ สงสารกันทุกคนแล้วก็สงสารเขาต้องมีอะไรก็ช่วยกันอุดหนุนแม่ค้าแม่ขายทุกคน
อืม 1,000สงสารผมเลย
<laughs>
ค่าน้ำมันกลับน้อยกว่าครับ
เพราะว่า ช่วงนี้มีคนลำบากเยอะ เพราะคนจีนไม่มา
โอ้เปลี่ยนเรื่องด้วยนี่ 1,000เนี่ยการน้ำมันรถกระบาดเนี่ย้โอ้
เดี๋ยวนะ โอ ใจเย็นใจเย็น
เออ
เดี๋ยวเส้นไว้ คนจีนนี่มาลำบากหมด
เออ ใช่ครับเพราะว่า เศรษฐกิจท่องเที่ยวไทยเนี่ย พูดง่ายๆว่าอาศัย ต่างชาติโดยเฉพาะ
คือจีนอันดับแรก
จีน คนจีนนะครับรัสเซีย
จีนส่วนมากพัทยาจีน
จีนรัส
จีนมาอันดับหนึ่งโอ้เขารู้อยู่
จีนรัสเซียจีนรัสเซียอินเดีย นะครับ
แต่ว่าหลักๆคือจีนมาอันดับหนึ่งเพราะจีนมันเป็นประเทศใหญ่
อืม อืม
มันคือเขาต้องเข้า คือต้องเข้ามาพัทยาจีน
อืม
เสร็จแล้วก็ไปทั่ว เงินต่างประเทศมันจะมาสะพัด
โอ้โหแบบ <laughs> ระบบเศรษฐศาสตร์ก็มานะครับ
เออแล้วก็จะ
ดูคุณโซมนี่คุณเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
โควิดมานี่รู้สึกไงบ้าง
โอ้โควิดมาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน
เงินที่เก็บไว้เอามาใช้บ้างไหม
แต่เคยกินเบียร์วันละ2 ขวดเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีสักขวด
ของพรรษา
อันนี้เข้าภาษาเข้าใจอยู่
เออ
ตั้งแต่ไอ้อะไรโควิดเข้ามานี่แหละ
อืม
แขกไม่มาปุ๊บก็จบเลย
อืมไม่มีรายได้เสริมเลย
ไม่มี
อืมมีแต่รายได้หลัก
ใช่
เงินเดือนช้างแล้วก็เงินเดือนเมีย
อืม
วันละ200-300เลี้ยงสามีไป
ก็เลี้ยงไป
ก็ว่าอยู่นะครับผมก็ว่าอยู่เมื่อเช้าผมให้ตังค์นะผมไป200นะแม่บอกว่าแกไปกินอะไรนะ
ไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ไปซื้อไปกินอะไรนะไปเห็นน้องกินขนมจีน น้องไปบอกว่าโอ้ยวันนี้กินขนมจีนทั้งสองถ้วยอ่ะ กินเอากินเอาเลยผมก็เอ๊ะทำไมแกต้องพูดอย่างนั้นด้วยผมเข้าใจนะครับวันนี้ว่า ตังค์แกไม่ค่อยมี <laughs> แกเลยประหยัดเล็กประหยัดใช้ อ่ะ เดี๋ยวน้าจมจะไปแล้วนะครับนี่ ก็
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง
ถ้าใครมาที่สวนนู้นนะครับ ก็มาเยี่ยมสมบูรณ์มาเยี่ยมน้ายมมาดูเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่เพียงพอได้นะครับ ของน้าหำผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ